สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูทรายอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการวัดความยาวเป็นเมตรค่ะ จุดประสงค์ นักเรียนสามารถวัดความยาวหรือความสูง โดยใช้เครื่องมือที่มีหน่วยมาตรฐาน และบอกความยาวหรือความสูงเป็นเมตรค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้ว นั่นก็คือการวัดความยาวของสิ่งของโดยใช้ไม้บรรทัดค่ะ โดยในวันนี้ครูทรายมีผ้าอยู่หนึ่งผืนที่ต้องการจะวัดความยาวค่ะ ก่อนอื่นครูทรายก็ต้องนำผ้าไปวางเอาไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไม้บรรทัดนะคะ มาเริ่มวัดได้เลย โดยอันดับแรก ครูจะวางไม้บรรทัดให้เลขศูนย์ของไม้บรรทัดตรงกับปลายข้างหนึ่งของผ้าแบบนี้ค่ะ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าผ้าของเราเนี่ยยาวมากกว่าความยาวของไม้บรรทัดที่เรามี ดังนั้นเราจึงต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ที่เลข 30 ซึ่งเป็นจุดปลายของไม้บรรทัดค่ะ เรายังวัดความยาวของผ้ายังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องวัดความยาวของผ้ากันต่อ โดยในครั้งนี้เราจะนำไม้บรรทัดของเราไปวางใหม่ โดยนำไม้บรรทัดนะคะ ไปวางให้เลขศูนย์ของไม้บรรทัด ตรงกับสัญลักษณ์ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ค่ะ โดยในครั้งนี้ความยาวของผ้าก็ยังยาวกว่าไม้บรรทัดอยู่ดีค่ะ เราจึงทำสัญลักษณ์เอาไว้ที่เลข 30 ของไม้บรรทัดเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้ง และครั้งต่อไปเราจะสังเกตว่าเราเหลือผ้าที่จะวัดความยาวได้เพียง 10 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ เมื่อเราวัดความยาวของผ้าเสร็จแล้ว เราก็จะได้ว่าผ้าผืนนี้ยาว 30 บวก 30 บวก 30 บวก 10 เท่ากับกี่เซนติเมตรกันคะ เก่งมากค่ะ ผ้าผืนนี้นะคะจะยาวทั้งหมด 100 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆ เราจะต้องใช้เครื่องมืออื่นค่ะ ซึ่งเครื่องมือของเราก็คือไม้เมตรนั่นเองค่ะ ความยาว 1 เมตรจะเท่ากับความยาว 100 เซนติเมตร โดยเมตรใช้อักษรย่อว่ามมาจุดค่ะ เมื่อสักครู่เราก็ได้รู้จักไม้เมตรกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูจะลองให้นักเรียนนะคะ สังเกตว่าเมื่อเราวัดความยาวของผ้าผืนเดิม ที่เราวัดความยาวไปเมื่อสักครู่ด้วยไม้บรรทัด ผ้าผืนนี้ยาว 100 เซนติเมตร แต่ครั้งนี้ครูจะลองวัดความยาวของผ้าด้วยไม้เมตรค่ะ ครูจะจับผ้าให้ปลายข้างหนึ่งไปตรงกับเลข0บนไม้เมตร และนักเรียนก็จะสังเกตนะคะว่าผ้าผืนนี้มีความยาวเท่ากับ 1 ไม้เมตรพอดี หรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ผ้าผืนนี้ยาว 1 เมตร หรือ 1 มมาจุดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองวัดความยาวของสิ่งของในรูปภาพนี้กันดูค่ะ สิ่งของนั้นก็คือไหมพรมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะวัดความยาวของเจ้าไหมพรม เราจะต้องคลี่ไหมพรมออกเป็นเส้นแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะต้องนำไม้เมตรของเรามาวางให้เลข0ของไม้เมตร ตรงกับปลายด้านหนึ่งของเส้นไหมพรมแบบนี้ค่ะ จากภาพนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าความยาวของเส้นไหมพรมมันยาวมากกว่าความยาวของไม้เมตรของเราค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไม้เมตรของเรานะคะ ไปวัดต่อจากสัญลักษณ์ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อวัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ว่าไหมพรมของเรานั้นมีความยาว 1 2 2 เมตรนั่นเองค่ะ หรือ 2 มมาจุดก็ได้เหมือนกันค่ะ ในข้อนี้นะคะ เรามาลองวัดความสูงของสิ่งของที่อยู่ในภาพนี้กันดูบ้างค่ะ สิ่งของนั้นก็คือชั้นวางรองเท้านั่นเองค่ะ ถ้าครูต้องการจะวัดความสูงของชั้นวางรองเท้า จะสามารถทำได้อย่างไรกันนะ ครูก็จะต้องนำไม้เมตร วางให้เลข0ของไม้เมตร ตรงกับปลายข้างหนึ่งของชั้นวางรองเท้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเห็นได้ว่าชั้นวางรองเท้าของเราสูง 1 เมตร หรือ 1 มมาจุดนั่นเองค่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนลองทำกันดูบ้างนะคะ โดยครูจะมีรูปภาพให้นักเรียนบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งของที่ครูกำหนดค่ะ เริ่มจากครูจะให้นักเรียนช่วยกันบอกความยาวของสิ่งของที่ครูกำหนดนะคะ สิ่งของแรกนั้นก็คือ กระดานดำค่ะ จากภาพกระดานดำมีความยาวกี่เมตรคะ เก่งมากค่ะ กระดานดำยาว 3 เมตรค่ะ ข้อต่อไปครูมีเชือกดังต่อไปนี้ค่ะ แต่เราจะยังไม่สามารถวัดความยาวของเชือกแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องคลี่เชือกออกมาให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ก่อนค่ะ เชือกของเรายาวกี่เมตรคะ เก่งมากค่ะ เชือกยาว 4 เมตรนั่นเองค่ะ และต่อไปเรามาลองบอกความสูงของสิ่งของที่ครูกำหนดกันดูบ้างนะคะ เริ่มจากเจ้าสิ่งนี้ค่ะ หน้าต่างสูงกี่เมตรคะ ถูกต้องค่ะ หน้าต่างสูง 1 เมตรนั่นเองค่ะ และสิ่งของสุดท้ายที่ครูอยากให้นักเรียนมาช่วยกันบอกความสูง นั่นก็คือชั้นวางหนังสือค่ะ ชั้นวางหนังสือสูงกี่เมตรคะ ถูกต้องค่ะ ชั้นวางหนังสือสูง 2 เมตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ไหนใครทำถูกหมดบ้างเอ่ย ถ้ารู้แบบนี้แล้ว เราก็มาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันเลยนะคะ เมตร เป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาว ใช้อักษรย่อว่ามอม้าจุดค่ะ ความยาว 1 เมตร เท่ากับความยาว 100 เซนติเมตรค่ะ นักเรียนสามารถฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยตนเองเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นไปอีกได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูทรายได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูทรายอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง การเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตร เป็นเมตรค่ะ จุดประสงค์ เมื่อกำหนดสิ่งต่างๆให้สองสิ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความยาว ความสูงที่มีหน่วยเดียวกันได้ค่ะ วันนี้ครูทรายมีสิ่งของสองสิ่งค่ะที่ต้องการจะเปรียบเทียบความยาวกันค่ะ สิ่งนั้นได้แก่ปากกาเคมีและตะเกียบค่ะ ก่อนอื่นถ้าครูทรายอยากทราบว่าตะเกียบหรือปากกาเคมียาวกว่ากัน จะต้องเปรียบเทียบกันอย่างไรดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องวางตะเกียบและปากกาเคมีนี้นะคะ ให้ปลายข้างหนึ่งเสมอกันอย่างที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนั่นเองค่ะ เมื่อวางแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพบว่าตะเกียบยาวกว่าปากกาเคมีนั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณทรายอยากทราบต่อไปอีกว่า ตะเกียบยาวกว่าปากกาเคมีอยู่กี่เซนติเมตรกันนะ จะสามารถหาได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องวัดความยาวของเจ้าปากกาเคมีและตะเกียบกันก่อนนะคะ โดยครูทรายจะวางไม้บรรทัดไว้ที่ปลายข้างหนึ่งของปากกาเคมีให้ตรงกับเลข0จากนั้นก็จะพบว่า ปากกาเคมียาว 14 เซนติเมตร และเมื่อลองวัดความยาวของตะเกียบดูบ้าง โดยวางปลายข้างหนึ่งของตะเกียบให้ตรงกับเลข0ก็จะพบว่าตะเกียบยาว 21 เซนติเมตร ดังนั้นตะเกียบยาวกว่าปากกาเคมี 21 ลบด้วย 14 เท่ากับ 7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ถ้าครูต้องการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของทั้งสองสิ่งดังต่อไปนี้ จะสามารถเปรียบเทียบได้อย่างไรกันนะ ครูมีปากกาและดินสอ ปากกายาว 12 เซนติเมตร ดินสอ ยาว 14 เซนติเมตร ดังนั้น ดินสอยาวกว่าปากกา 14 ลบด้วย 12 เท่ากับ 2 เซนติเมตร หรือ ปากกา สั้นกว่าดินสอ 14 ลบด้วย 12 เท่ากับ 2 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าครูต้องการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของสองอย่างนี้ จะสามารถเปรียบเทียบความยาวของกรรไกรและแปรงลบกระดานได้อย่างไรกันนะ กรรไกรยาว 12 เซนติเมตร แปรงลบกระดานยาว 9 เซนติเมตร ดังนั้นกรรไกรยาวกว่าแปรงลบกระดาน 12 ลบด้วย 9 เท่ากับ 3 เซนติเมตร หรือแปรงลบกระดานสั้นกว่ากรรไกร 12 ลบด้วย 9 เท่ากับ 3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วถ้าครูต้องการเปรียบเทียบความสูงของสิ่งของสองอย่างนี้ล่ะ จะสามารถเปรียบเทียบความสูงของกระติกน้ำและขวดน้ำได้อย่างไรกันนะ กระติกน้ำสูง 25 เซนติเมตร ขวดน้ำสูง 20 เซนติเมตร ดังนั้นกระติกน้ำสูงกว่าขวดน้ำ 25 ลบด้วย 20 เท่ากับ 5 เซนติเมตร หรือขวดน้ำเตี้ยกว่ากระติกน้ำ 25 ลบด้วย 20 เท่ากับ 5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าครูต้องการเปรียบเทียบเชือกและริบบิ้นที่มีความยาวดังต่อไปนี้ จะสามารถเปรียบเทียบความยาวของเชือกและริบบิ้นได้อย่างไรกันนะ เชือกยาว 4 เมตร ริบบิ้นยาว 2 เมตร ดังนั้นเชือกยาวกว่าริบบิ้น 4 ลบด้วย 2 เท่ากับ 2 เมตร หรือริบบิ้นสั้นกว่าเชือก 4 ลบด้วย 2 เท่ากับ 2 เมตรนั่นเองค่ะ แล้วถ้าครูอยากเปรียบเทียบความสูงของอาคารสองแห่งนี้ล่ะคะ จะสามารถเปรียบเทียบความสูงของอาคาร A และอาคาร B ได้อย่างไรกันนะ อาคาร A สูง 12 เมตร อาคาร B สูง 16 เมตร ดังนั้นอาคาร B สูงกว่าอาคาร A 16 ลบด้วย 12 เท่ากับ 4 เมตร หรืออาคาร A เตี้ยกว่าอาคาร B 16 ลบด้วย 12 เท่ากับ 4 เมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปครูจะลองให้นักเรียนได้เปรียบเทียบความยาวและความสูงกันเองบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ครูสมมุติให้นี่คือห้องเรียนของเรา โดยครูมีกระดานดำยาว 3 เมตร โต๊ะครูยาว 1 เมตร แจกันสูง 18 เซนติเมตร กองสมุดสูง 20 เซนติเมตร ปากกายาว 12 เซนติเมตร และดินสอยาว 15 เซนติเมตรค่ะ กระดานดำยาวกว่าโต๊ะครูกี่เมตร เก่งมากค่ะ กระดานดำยาวกว่าโต๊ะครู 3 ลบด้วย 1 เท่ากับ 2 เมตร ข้อต่อไป แจกันเตี้ยกว่ากองสมุดกี่เซนติเมตรกันนะ ถูกต้องค่ะ แจกันเตี้ยกว่ากองสมุด 20 ลบด้วย 18 เท่ากับ 2 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย ปากกาสั้นกว่าดินสอกี่เซนติเมตรกันนะ เก่งมากค่ะ ปากกาสั้นกว่าดินสอ 15 ลบด้วย 12 เท่ากับ 3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมล่ะ นักเรียนของครูนี่เก่งสุดยอดไปเลยค่ะ ถ้านักเรียนสามารถทำได้แบบนี้แล้ว เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันเลยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คือการหาว่าสิ่งใดยาวกว่าหรือสั้นกว่าอีกสิ่งหนึ่งอยู่เท่าไรทำได้โดยนำความยาวในหน่วยเดียวกันของสองสิ่งนั้นมาลบกันนั่นเองค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดเพื่อฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นไปได้อีกนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ